สวัสดีครับ คลิปนี้ที่ทำขึ้นมาก็เพราะว่ามีพี่น้องบางท่านนะฮะ ก็ได้กรุณาเข้ามาให้ความเห็นนะขอมาว่าให้ดูว่าเดือนตุลาจะมีพายุหรือไม่เพราะว่าที่บ้านนะแล้งเหลือเกินฝนไม่ตกเลยรู้สึกจะเป็นพี่น้องทางนครสวรรค์นะฮะ ไม่ทราบว่ายังติดตามรับฟังกันอยู่หรือเปล่าครับและเผื่อว่าพี่น้องท่านใดสนใจฟังหรือพี่น้องท่านใดไม่สนใจฟังก็ถือว่าได้ช่วยอุดหนุนทำบุญช่องดลคนเล่าเรื่องก็แล้วกันนะครับ ผมก็เต็มใจที่จะไปรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ภัยพิบัติต่างๆตามแบบจำลองโมเดลรวมถึงสำนักพยากรณ์ในหลายๆค่ายรวมกันทั้งญี่ปุ่นอเมริกายุโรปนะฮะและที่สำคัญคืออุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยหรือตัวย่อที่เราเรียกว่า JMA ECMWF และก็ GFS นะฮะอันนี้ค่ายอเมริกาซึ่งเราเคยฟังผ่านหูกันมานั่นแหละครับ ก็มาเรียนส่งข่าวให้พี่น้องได้รับรู้กันแต่จะบอกไว้ก่อนครับว่าในสภาวะโลกร้อนแบบนี้สภาพอากาศในโลกเรานั้นวิปริตมากเกินคาดเดา มีหลายครั้งที่นักคาดหมายอากาศหรือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้วิเคราะห์ผิดพลาดโมเดลก็อัปเดตเปลี่ยน แปลงได้ตลอดเวลาก็ให้พี่น้องอย่าปักใจมากนะครับแต่มันก็พอเป็นแนวทางให้เรานั้นเห็นแจ้งรู้ทันไม่ตื่นตูมไปแบบคร่าวๆกันได้ โดยผมจะเน้นเลือกเอาข้อมูลเฉพาะที่สำนักอุตุต่างๆเห็นสอดคล้องกัน2สำนักขึ้นไปมาเล่าให้พี่น้องฟังกันแล้วกันครับ เรามาเริ่มกันที่ อาทิตย์หน้ากันเลยนะครับอาทิตย์หน้าของเดือนตุลาคมก็มาว่ากันที่ลมหนาวก่อนในช่วงวันที่5ถึงวันที่8ตุลาคมนะครับ สำนัก ECMWF นะฮะกับ GFS เนี่ยเห็นตรงกันว่ามีมวลอากาศเย็นหรือลมหนาวลงมาคล้ายๆกันคือเส้นความกดอากาศสูงเนี่ยจะแตะแรงๆที่ทางเมืองเชียงรายนะครับพี่น้องตามภาพนะผลคือจะทำให้ มีแนวปะทะอากาศก่อนช่วงแรกอากาศหนักแห้งเย็นก็จะเข้ามาแทนที่อากาศร้อนชื้นนะ แล้วก็เป็นฝนฟ้าคะนองในระยะแรกต่อด้วยอากาศจะเริ่มเย็นลง ก็เหมือนฝนปนหนาวนะครับซึ่งลักษณะนี้ก็ทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้มีกำลังแรงขึ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับมวลอากาศเย็นที่ลงมาฮะถ้าไม่แรงมาก หย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเกิดอยู่ใกล้ๆแหลมยวน ก็ซึ่งเมื่อ หย่อมนี้มันอ่อน ไม่ใช่ฮะความกดอากาศสูงนี้มันอ่อนลง หย่อมก็จะเข้ามาทางอีสานได้ ก็คือหมายถึงว่ามันเส้นทางมันก็จะขึ้นไปได้ไปทางอีสานได้แต่ถ้า ความกดอากาศสูงหรือเส้นมันแรงนะครับหย่อม L หย่อมโลเนี่ยที่อยู่ทางปลายแหลมยวนก็จะเข้าแค่มาก่อตัวในอ่าวไทยแล้วก็จะเข้าทางภาคใต้ตอนบนนะฮะภาคใต้ก็จะโดนแต่ถ้า ความกดอากาศสูงนี้มัน น้อย หรือกำลังไม่แรงก็มันก็จะขึ้นไปทางอีสานนะเขาว่าอย่างนี้ครับสองสำนักต่อไปว่ากันด้วยเรื่องพายุเลยนะครับณตอนนี้นะครับ ในทางฝั่งทะเลจีนใต้เนี่ย หรือทางมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย ก็มีพายุโซนร้อนคูจิระเกิดแล้วนะครับตอนนี้มันเกิดมาแล้วและมันก็ไปทางทิศตะวันออกเรียบร้อยแล้วเหมือนกันไม่มีแนวโน้มขึ้นของฝั่งประเทศไหนฮะลูกต่อไปใกล้กันก็คือหย่อม ความกดอากาศนะฮะ หมายเลข 98W นะฮะเห็นไหมครับหากมีกำลังแรงขึ้นเนี่ยฮะ ก็เป็นพายุเนี่ยก็จะได้ชื่อว่าจันหอมนะครับจันหอมนะครับพี่น้องไม่ใช่ดอหอมอย่างที่ปรากฏในข่าวที่แชร์กัน ก็ถือว่าเป็นพายุลูกที่14ของปีฮะ เนี่ยลูกนี้ครับลูกที่ชื่อจันหอมเนี่ยครับแต่มันยังไม่เกิดฮะตอนนี้ก็ยังเป็นหย่อมความกดอากาศ มีแนวโน้มพัฒนาครับในช่วงวันที่ 5-13 ตุลาคมนะตามโมเดล ของ GFS นะถ้ามีพายุระดับโซนร้อนเกิดขึ้นเนี่ย นะก็จะมี หมายถึงว่านอกจากพายุจันหอมแล้วเนี่ยก็จะมี ถ้ามีเกิดขึ้นอีกมันมีอยู่2ลูกนะก็จะชื่อหลินฟ้ากับนางกาและก็ โซเดลตามลำดับนะครับสาเหตุที่เรารู้ชื่อล่วงหน้าก็เพราะมันมีแผนผังอยู่ครับผมเอาตารางชื่อมาให้พี่น้องดูด้วยตามคลิปนะครับพี่น้องก็ไม่มีดอหอมในสารบบนะครับพี่น้องถ้าจะมีก็หาได้จากคนใกล้ตัวที่เรารักนะครับก็มาลุ้นพายุลูกต่อไปกันโดยสรุปครับจากโมเดล GFS ล่าสุดนะฮะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจพัฒนาได้เป็นพายุ3ลูกก็อย่างที่ผม ว่ามาเมื่อกี้ครับให้ลุ้นกัน ช่วงตุลาคมเนี่ยครับ ไปก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวในทะเลจีนใต้แล้วก็พัฒนาตัวได้ดีฮะจนเป็นระดับ depression อันนี้ทั้งสองค่ายทั้งยุโรปทั้งอเมริกาก็เห็นตรงกันนะครับก็มาแรงแล้ว ก็ดีด้วย ก็ทางอีสานฮะก็มีลุ้นก็โดยสรุปเลยนะครับก็ช่วงวันที่13ตุลาคมเป็นต้นไปก็จะมีพายุหมุนระดับโซนร้อนหรือไต้ฝุ่น เข้ามาในทะเลจีนใต้และร่องมรสุมก็จะพาดผ่านไทยทำให้ฝนตกชุกแต่เนื่องจากไม่มี หย่อมความไม่มีความกดอากาศสูงกำลังแรงดันลงมาหรือลมหนาวก็จะทำให้ พายุนั้นจะเข้าหรือมันก็จะเคลื่อนขึ้นข้างบนนะไม่มีตัวกดไว้ฮะก็จะขึ้นไปตรงฝั่งเกาะไหหลำหรือจีนตอนใต้ฮะเดี๋ยวลองใกล้ๆก็มาลุ้นกันอีกทีฮะหลังวันที่13ไอ้พายุลูกนี้มันจะไปไหน แล้วชื่ออะไรฮะแล้วก็ช่วงวันที่ พอหลังจากนั้น 3-4 วันช่วงวันที่15เป็นต้นไปนะฮะ ก็จะมีพายุระดับโซนร้อนหรือไต้ฝุ่นอีกลูกหนึ่งเคลื่อนจากแปซิฟิกนะครับผ่านฟิลิปปินส์แล้วเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ซึ่งลูกนี้จะเคลื่อนตัวต่ำกว่า ลูกก่อนฮะ ก็จะทำให้ภาคอีสานนะมีลุ้นนะฮะลูกนี้นะครับถ้าไม่มีความกดอากาศสูงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปเหมือนโนอึนไปเหมือน พายุโนอึนพายุโมดูลนะฮะแต่ถ้ามันมีความกดอากาศสูงแรงๆก็จะกดต่ำลงมาข้างล่างมันก็จะเข้าภาคใต้นะฮะ อันนี้เป็นเพียงคาดเดาฮะจากโมเดลยิ่งคาดการณ์ไกลมันก็ยิ่งมีความคลาดเคลื่อนสูงนะฮะนี่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์ก็อยากจะให้พี่น้องมาดูกันอันนี้ก็ตามที่พี่น้องขอมาก็ผมก็เลยมาทำให้เพียงแค่อยากบอกว่าฝนยังอยู่อีกนานนะครับแล้วก็ยังมีลุ้นฝนเรื่อยๆช่วงปลายฤดูนะครับส่วน ช่วงวันนี้นะครับส่วนช่วงวันนี้จนถึงวันที่5เนี่ยก็คือหรือจากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะ 1-5 ตุลาเนี่ย ก็ยังมีร่องมรสุมที่กำลังโปรยปลายสายฝนในวันนี้ครับพี่น้องก็ยังพาดผ่านตลอดฝนยังคงชุกหนาแน่นช่วงภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานฮะกลางตอนล่างยกเว้นตอนบนจะได้บางช่วงนะแล้วก็ภาคเหนือตอนกลางตอนล่างฮะตอนบนก็จะได้บางช่วงมันก็สวิงไปส่วนภาคใต้นะตอนบนอันนี้ย้ำนะครับ ก็คือถ้าคาดเคลื่อนได้ฮะรับรู้เป็นแนวทางผิดพลาดพลั้งไปนะกราบขออภัยพี่น้องด้วยครับสวัสดีครับ